โอ้ย บัตรชำรุดแล้ว ทำยังไงดีเนี่ย
ถ้าบัตรประชาชนแตกหรือชำรุด ไม่ต้องตกใจนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าจะทำยังไงได้บ้าง
พ่อฮะ หนูทำบัตรหล่นนะมันหักเลยเนี่ย
ไปทำใหม่เองได้เลยนะ ถ้านัดอายุเกิน 10 ปีแล้ว แม้ว่าเป็นผู้เยาว์ก็สามารถยื่นคำร้องขอทำบัตรใหม่ได้ด้วยตัวเองเลย ไม่ต้องรอพ่อแม่พาไป
จริงๆ แล้วคนไทยทุกคนที่อายุ 7 ถึง 70 ปี ต้องมีบัตรประชาชนตามกฎหมายเลยครับ แล้วก็ถ้าเกิดทำบัตรหายหรือชำรุดต้องไปทำใหม่ภายใน 60 วันนะครับ ถ้าเกินกำหนดมีโทษปรับไม่เกิน 100 บาทครับผม
แล้วจะไปทำที่ไหนล่ะ
ไปได้ทั้งสำนักงานเขตทุกเขต วันจันทร์ถึงศุกร์ 8 โมงเช้า จนถึงบ่าย 4 โมง หรือจุดบริการด่วนมหานครตามห้าง เช่น MBK เซ็นทรัล เปิดทุกวันรวมเสาร์อาทิตย์ด้วย
และต้องเตรียมอะไรไปบ้างครับ
ถ้าบัตรเดิมยังพอมีก็นำไปยื่นได้เลย ถ้าบัตรหายให้เตรียมเอกสารที่มีรูปถ่าย เช่น ใบขับขี่หรือพาสปอร์ต ถ้าทำบัตรครั้งแรกตอนอายุ 7 ขวบ ต้องมีสูติบัตร ทะเบียนบ้านและผู้ปกครองไปยืนยันครับผม พอไปถึงสำนักงานเขต หรือจุดบริการด่วนมหานคร ยื่นเอกสาร เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ ถ่ายรูป รับบัตรใหม่ได้เลยภายใน 1 วัน
ชูแฮบบัตรใหม่ของฉันสวยไหมล่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าลืมดูแลบัตรประชาชนให้ดี ถ้าชำรุดแนะนำให้ไปทำใหม่ได้เลยนะครับ ง่ายนิดเดียว